ส่วนนักวิเคราะห์นะครับจะประเมินกลยุทธ์การลงทุนเช้าวันนี้อย่างไรนะครับมีหุ้นพลังงานที่ถ่วงตลาดหลังจากราคาน้ำมันลงมาถึง 2% ด้วยไปฟังกันนะครับเช้านี้ในช่วงของ Trade Time ครับ Trade Time เช้านี้อยู่กับคุณกิจพณ ไพรไพศาลกิจครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่กิจพณครับ
ครับสวัสดีครับคุณแชร์สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับผมดีดกลับมาทีเดียวเลยนะครับ 1,280 แบบนี้เราแนะนำยังไงดีครับ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบนะครับก็คือจะเห็นแนวรับที่ 1,266 แล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่บริเวณแถว 1,290 นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ายังอยู่ในกรอบดังกล่าวเนี่ยต้องถือว่าฟื้นตัวได้ครับแต่ว่าบรรยากาศเองต้องถือว่าไม่ได้บวกหรือไม่ได้ลบอย่างชัดเจนครับดังนั้นก็ในภาพตรงนี้เนี่ยเป็นการมามองมากกว่าว่ามันพอที่จะมีประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นเชิงบวกในการที่จะเก็งกำไรได้ซึ่งถ้ามองไปแล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันมีประมาณ 2-3 ประเด็นนะครับอย่างน้อยที่สุดในวันนี้เนี่ยอันที่1ก็คือการฟื้นตัวของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีซึ่งน่าจะผลักดันหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันที่2ก็คือถ้าไปมองแล้วสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องตัวด้านการท่องเที่ยวต้องถือว่าดูดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่เราเห็นข่าวเกี่ยวกับการที่จีนเองเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการยกเลิกเที่ยวบินไปยังญี่ปุ่นจำนวนมากนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาจจะมีการจับพลัดจับผลูบางส่วนเนี่ยที่น่าจะเดินทางเข้ามาไทยก็เป็น sentiment หนึ่งที่หนุนหุ้นท่องเที่ยวกับอันที่3เลย ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันดิบจะลดลงนะครับแต่ว่าอยากจะให้จับตาหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสถานการณ์ของค่าการกลั่นตอนนี้เนี่ยถือว่าดูดีมากๆดีที่สุดในปีนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูในช่วงของ quarter ต่างๆเนี่ยไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3จะเห็นว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าการกลั่นอยู่ประมาณไตรมาสละ 3-5 เหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไตรมาส4เนี่ยที่เริ่มต้นมาประมาณสักจะครึ่งเดือนเนี่ยเราเห็นแล้วว่าค่าการกลั่นตอนนี้เฉลี่ย7เหรียญกว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยภาพของผลประกอบการปีนี้น่าจะออกมาดีแล้วก็รวมถึงปันผลด้วยครับดังนั้นถ้าราคาน้ำมันไม่ได้ลงแรงไปมากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วภาพของทางด้านการฟื้นตัวผลประกอบการที่มาจากค่าการกลั่นเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆครับ
ซึ่งไทยออยล์เช้าวันนี้ย่อลงมาด้วยแบบนี้เราจะเข้ามาเก็บได้ไหมครับเนี่ย
ต้องบอกว่าน่าสนใจครับทีนี้มาดูในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าคงจะเหลือประมาณสัก3ตัวนะครับก็คือทางด้านของตัวไทยออยล์ทางด้าน
ครับ
SPRC แล้วก็ตัวของทางด้านบางจากนะครับสำหรับตัวทางด้าน BSRC ต้องเตือนนิดนึงครับนะเพราะว่า BSRC หรือ ESSO เก่าเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการทำ tender แล้วนะครับรอบนี้ต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ทำเนี่ยจะได้เป็นผู้ถือหุ้นระยะยาวจริงๆเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ในกระบวนการต่างๆเอกสารต้องยื่นภายใน 25 พฤศจิกายนนั้นขออนุญาต remind ท่านผ่านทางรายการด้วยครับว่า
ครับผม
ที่ไปทำ tender ตัวนั้นกันก็ผมคิดว่าได้ทั้ง3ตัวเลยครับแล้วก็ ถ้ามองแล้วช่วงสั้นเนี่ยตัว SPRC อาจจะขึ้นแรงไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามองแล้วตัวของทางด้านบางจากเองที่อยู่ในโซนต่ำน่าสนใจครับส่วนตัวของทางด้านท็อปเองเนี่ยต้องบอกว่าก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบด้านบนแต่ว่าเราก็มองน้ำหนักของการที่น่าจะเป็นการแกว่งตัวขึ้นครับ
ครับผม AOT เองสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับก็เริ่มจะกลับมาเหมือนกันแต่ว่าแถวๆ40 กว่าบาทเนี่ยก็ดูจะเป็นแนวต้านที่ชนหลายรอบรอบนี้จะผ่านได้หรือยังครับหลายคนก็รอนะครับ
ครับก็จริงๆนะ
หรือยังต้อง trading อีกครับ
ต้องบอกว่าน่าสนใจในเชิงของการ trading นะครับคือถ้ามองแล้วก็คือว่าต้องถือว่าเขาเองก็รับวิบากหลายๆเรื่องไปพอสมควรแล้วคือ เคสที่เขาจะแย่กว่านี้เนี่ยหลักๆคงจะต้องเรียกว่าต้อง King Power เจ๊งนะครับแต่ว่าสมมติถ้า
อ๋อ
King Power ไม่ถึงกับล้มละลายหรือว่ารับทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราจะเห็นว่าบนสถานการณ์ที่นักวิเคราะห์เองปัจจุบันมีการปรับประมาณการกำไรเนี่ยก็คือปรับเผื่อการที่จะมีการเจรจาต่อรองลดค่าตอบแทนลงมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าลดลงมาแล้ว
ครับ
King Power ยังดำเนินงานไปได้เนี่ยราคาแถวประมาณสักโซน 40 บาทบวกลบตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เขาเริ่มยืนได้แล้วครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวซึ่งเราเห็นสัญญาณนะครับถ้าเราคุยกับพวกบริษัทในกลุ่มท่องเที่ยวนะแล้วก็ต้องบอกว่า forward booking ในเรื่องของตัวที่พักในช่วงของปลายปีต่อต้นปีหน้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวครับ
ครับผมถ้าให้เราเลือก top pick มาให้คุณผู้ชมเช้านี้เลือกตัวไหนบ้างครับ
โอเคนะครับต้องบอกว่าในเช้าวันนี้นะครับถ้ามองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาแบบสบายใจในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองระยะสั้นอาจจะเป็นตัวทางด้านของตัว CENTEL นะครับแต่ถ้ามองยาวนิดนึงผมคิดว่าตัวมิ้นท์ค่อนข้างจะน่าสนใจเพราะว่าถึงแม้จะอยู่ในโซนต่ำแต่ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวการปรับตัวโครงสร้างเงินทุนของธุรกิจนะครับจะมีการออกตัวกอง REIT ไปขายในตัวสิงคโปร์ซึ่งน่าจะทำให้ตัวของทางด้านภาระหนี้หลายๆอย่างลดลงไปแล้วก็ผลประกอบการนี้น่าจะดีขึ้นพอสมควรนะครับก็มิ้นเป็นตัวหนึ่งที่อยากจะให้ใช้จังหวะนี้ในการจับตานะครับอันที่2ถ้า trading ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยตัวของทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดลต้ากรอบ 214 ถึง 230 ก็คือเอาแค่ในโซนประมาณแถวๆนี้ก่อนแล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นกลุ่มโรงกลั่นนะครับผมคิดว่าตัวของทางด้านไทยออยล์หรือว่าตัวบางจากเองเนี่ยได้ทั้งคู่เลยครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่กิตพลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นคือกลยุทธ์นะครับจากทางด้านของหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนครับประเมินกรอบแนวต้านช่วงสั้นเอาไว้ 1,290 จุดนะครับต้องไปเลือกเป็น selective theme นะครับซึ่งเลือกมาให้ 3 ธีมครับธีมแรกคือธีมท่องเที่ยวนะครับเลือกมาเป็นตัวของ CENTEL แล้วก็มินครับธีมอิเล็กทรอนิกส์เลือก Delta สำหรับ trading นะครับส่วนโรงกลั่นนะครับหลังจากค่าการกลั่นดีดขึ้นมาแรงชอบไทยออยล์แล้วก็บางจากครับ